จัด tier list เนตรในอนิเมะมาดูกันว่าเนตรไหนครับ จะมีประโยชน์ที่สุดในชีวิตจริงนะ คอนเทนต์นี้ถูกใจสายเบียวไอ้สัสโดยที่จะมี tier สูงสุดครับอย่างของโคตรดีเกินจริงไปนะครับแล้วก็ A B แล้วก็เนตรคนเบียว มาเริ่มกันที่อันแรกครับ ดวงตาเรียวคุกันโอ้โห
弱いもん。
กูว่าเนี้ยเกินจริงไป กูไม่เข้าใจว่ากูจะต้องมีเพื่อ นอกจากว่ากูเป็นคนเอเชียแล้วกูอยากตาสีฟ้ากูคงอยากได้อะต่อมาครับ เนตรนี่เรียกได้ว่าตำนานเลย เนตรวงแหวน กูคงไม่อยากจะไปก๊อปปี้ใครนะว่างั้นแล้วก็ไม่อยากจะลวงตาใครสักเท่าไหร่นักอะเนตรวงแหวนนะผมให้ A พอ เนตรสังสาระ ผมเรียกนี่ว่าเนตรไร้สาระดีกว่า ผมว่าไอ้นี่เกินจริงไป ต่อมาครับ เนตรที่ผมชอบมากเลย เนตรสีขาว โอ้โห เอาเป็นว่าพวกเราทุกคนรู้กัน ของโคตรดี สำหรับเนตรสีขาวภัยสังคมเต็ม10นะฮะต่อมาครับดวงตาแห่งอารยวิญญาณครับของพระพุทธเจ้าสักยมุนีครับผมว่าเกินจริงไปนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ตรัสรู้ด้วยแล้วเท่านั้นถึงจะสามารถเบิกเนตรได้สำหรับผมผมคงอีก100 ชาติถึงจะตรัสรู้อะครับเนตรเทพลักษณ์นี่ก็เกินจริงไป ผมไม่เข้าใจว่าผมจะต้องมีมันเพื่อด้วยว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีมันก็ได้นะเนื้อตอนให้การ์ตูนมันจะเท่ก็ตามแต่ในชีวิตจริงมึงไม่จำเป็นต้องมีมึงเข้าใจไหมต่อมาครับเนตรของแจ็คเดอะริปเปอร์ผมว่าอันนี้เนี่ยคือมีประโยชน์นะเว้ยเราสามารถมองได้ว่าอีกฝ่ายกำลังรู้สึกยังไงมีความสุขอารมณ์ร้อนโกรธแล้วเราก็จะเอาไปปรับใช้กับเราผมว่าก็ของโคตรดีนะผมว่าเราก็ปรับใช้ได้เนอะปะเนตรโคตรเกียร์โอ้โหไอ้เหี้ยของโคตรดีลูลูสวีบริทาเนียข้าขอบัญชาแล้วก็ได้ตามที่เนตรมึงสั่งเลยอะเนตรดาราครับจากเกิดใหม่เป็นลูกโอชิบีไม่จำเป็นต้องมีดวงตานี้ก็ได้ต่อมาครับนี่คือคำสั่งทุกสิ่งที่ผมพูดคือประกาศสิทธิ์คุกเข่าลงไปซะเนตรจักรพรรดิ Emperor Eye ครับโคตรเบียวเลยโคตรของโคตรเบียวเนตรสุดท้ายครับโอ้มึงเบียวติดต่อกันมาเลยเนตรทรราชนายนะ รู้อยู่แล้วสินะอยากดูไหมล่ะ เนตรทรราชโอ้ fucking shit เอาจริงๆผมว่ากีอัตน่าจะมาอยู่เบียวด้วย <laughs> มันไม่มีหรอกในชีวิตจริงนะครับแล้วมันก็ไม่มีอะไรสู้พลังดวงตาได้แล้วนะครับแต่เราหาแว่นที่ปกป้องพลังดวงตาเราได้ครับที่ร้านธีรมนออปติกครับร้านแว่นตาโดยนักทัศนมาตรที่นี่มีกรอบแว่นหลายทรงหลายแบรนด์หลายลายหลายราคาและเปิดมาหลายปีการันตีจากลูกค้าประจำมากมายนะครับเพราะผู้เชี่ยวชาญที่นี่คุยโคตรสนุกเหมือนอยากคุยมากกว่าขายอ่ะมีเครื่องมือในการวัดสายตาทันสมัยพร้อมคำแนะนำจากนักทัศนมาตรโดยตรงเห็นเขาหักแว่นแบบนี้วัสดุนี้แค่หลักร้อยเองนะครับโปรโมชั่นที่ร้านมีเพียบใครสนใจไปตำกันได้ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านธีรมนออปติกทุกสาขาครับและ tier สุดท้ายครับร้านที่สามารถปกป้องพลังดวงตาเหล่านี้ได้ครับโอ้ธีรมนออปติกครับผมพูดได้คำเดียวครับว่าอยู่ใน tier ของโคตรดีเท่านั้นครับ